เราไม่น่าขโมยของเลยอะดูสิ สุดท้ายเราก็ต้องมาอยู่ในคุกแบบนี้ <laughs> คิดถึงบ้านจังเลย อยากกลับไปนอนบ้านแล้ว นักโทษหญิงมิวกี้ อยู่นี่ค่ะ เรียกหนูทำไมหรอคะ ตอนนี้เธอเป็นนักโทษก็ต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด แล้วกฎที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างหรอคะ เนื่องจากว่าเธอเป็นนักโทษใหม่ กฎข้อแรกก็คือต้องตรวจสอบประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วก็ถ่ายรูป เธอไปยืนอยู่ตรงนั้นไป เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ ยืนตัวตรงๆเข้าไว้ กฎข้อที่2เนื่องจากว่าเธอเพิ่งมาอยู่ที่คุก จะต้องพยายามทำตัวเป็นมิตรกับคนรอบข้างเข้าไว้ เพราะคนพวกนี้อาจช่วยเหลือเธอได้เมื่อถึงคราวจำเป็น ค่ะ ขอให้มีความสุขกับการเป็นนักโทษนะ สวัสดีทุกคน เราชื่อมิวกี้นะ ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน ว่าแต่เธอติดคุกด้วยข้อหาอะไรหรอ ขโมยของอ่ะ แล้วเธอล่ะ ฆ่าคนตายอ่ะ ฮะ ฆ่าคนเลยเหรอ ตายแล้วเขาจะจับเราฆ่าทิ้งไหมเนี่ย กฎข้อที่3อย่าทำตัวเป็นดาวเด่นในคุก ถ้าไม่อยากให้ภัยมาถึงตัว แค่เธออยู่เงียบๆก็ไม่มีใครทำอันตรายเธอได้แล้ว ได้ได้ได้ ฉันจะอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว เฮ้ย นี่เธอเป็นอะไรเนี่ย ดึกแล้วทำไมยังไม่หลับไม่นอน ดิ้นจนฉันตื่นขึ้นมาด้วยเนี่ย ก็ฉันนอนไม่หลับนะสิ ฉันคิดถึงแม่แล้วก็คิดถึงบ้าน โธ่เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร ติดคุกแรกๆก็เป็นแบบนี้แหละ อยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็ชิน จะทำยังไงดีอ่ะ ฉันไม่สบายใจเลย ถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ ฉันต้องเป็นบ้าแน่ๆ กฎข้อที่4ของการเป็นนักโทษ อย่าเครียดเด็ดขาด ถ้านอนไม่หลับก็ไปสวดมนต์ไหว้พระ ไม่ก็ออกกำลังกายหรือทำงานที่ต้องใช้แรง เพราะจะช่วยให้หลับง่ายขึ้น งั้นฉันจะลองออกกำลังกายดูละกัน กำแพงเรือนจำทำไมมันสูงแบบนี้เนี่ย แล้วฉันจะเห็นโลกภายนอกได้ยังไง มิวกี้นั่นเธอทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเธอคิดจะหนี เปล่าเปล่าฉันไม่เคยคิดหนีเลย แน่นะ แน่สิ กฎข้อที่5ห้ามฝ่าฝืนกฎระเบียบต่างๆของเรือนจำเด็ดขาด แม้แต่จะคิดหนีก็ไม่ได้ ห้ามใช้สารเสพติดหรือเล่นการพนัน ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษหนัก เธอพอจะมีวิธีให้ฉันออกจากคุกได้เร็วๆบ้างไหมอ่ะ ขึ้นอยู่กับความประพฤติของเธอแล้วล่ะ ถ้าเธอปฏิบัติตามกฎระเบียบของเรือนจำ ตั้งใจฝึกวิชาชีพ ไม่นานก็จะถูกลดโทษ